สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอผัดหมี่สีชมพูครับ เริ่มกันเลยนะครับ ตั้งกระทะเปิดเตา ใส่น้ำมันพืชเล็กน้อย ตะแคงกระทะให้น้ำมันไหลไปทั่วบางๆครับ พอกระทะร้อนตีไข่หนึ่งฟองเทลงไปเลยครับ ตะแคงกระทะให้ไข่กระจายเป็นแผ่นบางๆ พอด้านล่างเริ่มจะสุก ก็พลิกกลับอีกด้านลงไปครับ พอสุกครบทั้งสองด้าน ก็ตักพักไว้ แล้วนำไปหั่นเป็นเส้นบางๆครับ กระทะใบเดิมครับ เทน้ำมันลงไปเยอะหน่อยเพื่อทอดเต้าหู้เหลืองที่เราหั่นไว้แล้ว ทอดให้พอสุกตามต้องการครับ ตักพักไว้ เทน้ำมันออกเหลือไว้นิดหน่อยครับ ใส่น้ำมันกระเทียมเจียว หอมแดงสับ ผัดไปเรื่อยๆจนหอม เติมน้ำตาลมะพร้าวครับ น้ำมะขามเปียก น้ำปลา เต้าเจี้ยวครับ น้ำเปล่า ซอสแดง เคี่ยวให้ทุกอย่างผสมเข้ากันครับ จากนั้นก็ใส่เส้นหมี่ที่เราแช่น้ำเตรียมไว้ก่อนแล้วครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ผัดไปเรื่อยๆ พอทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันได้ที่ ก็ใส่ใบกุ้ยช่ายและถั่วงอกครับ ผัดไปเรื่อยๆจนผักสลด เติมเต้าหู้ทอดที่เราเตรียมไว้แล้วครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดหมี่ของเราก็พร้อมเสิร์ฟครับ ปิดเตาตักใส่จานได้เลยครับ โรยหน้าด้วยไข่เจียวหั่นเส้นบางๆที่เราเตรียมไว้ครับ เพิ่มสีสันและความอร่อย ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ